ถ้าแกกำลังรู้สึกว่าฉันจะไม่สามารถเจอคนแบบเขาได้ที่ไหนอีกแล้ว แกคิดผิด คือต้าเข้าใจนะเว้ยเวลาที่เราอยู่ใน relationship หนึ่งนานแล้วเขาก็แบบว่ามีการปฏิบัติตัวต่อเราดีๆ แต่แล้ววันหนึ่งมันก็เลิกกันเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราจะไม่สามารถมีใครปฏิบัติกับเราได้แบบนี้อีกแล้ว เราจะเจอความรักที่ดีแบบนี้ได้ที่ไหนอีก ไม่มึง บนโลกนี้ผู้ชายเป็นร้อยเป็นล้าน ใช่จ้าเขาอาจจะเป็นคนดีแกอาจจะรู้สึกว่าเขาดี แต่แกก็ดีเหมือนกันไง แกไม่ใช่คนไม่มีคุณค่า แกไม่ได้มีใจค่าบัวทองแกยังต้องจ่ายทุกอย่างเหมือนเดิมต่อให้เขาจะอยู่หรือไม่อยู่ในชีวิตแก แกเข้าใจคำนี้ปะเห็นต้ารับบทเป็นคนพูดจาพร่ำเพรื่อแบบเนี้ยแต่ต้าก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วไงต้าถึงรู้ว่าบนโลกเนี้ยต่อให้เราคิดว่าคนนี้มันดีแล้ว มันมีคนที่ดีกว่านี้ได้อีก มันขึ้นอยู่กับว่าแกให้คุณค่าตัวเองแค่ไหน แกพาตัวเองไปได้แค่ไหน แล้วแกจะได้คนแบบนั้นมา อย่ากดตัวเองว่าแบบเฮ้ยคนอย่างเรามันก็เหมาะกับคนแค่นี้แหละ ไม่มึง ไม่จริง แกเชื่อฉันเถอะว่าถ้าจักรวาลเนี้ยมันตัดอะไรออกจากชีวิตแกมันจะพาอะไรที่ดีกว่ามาให้แกเสมอเว้ย คือ move on ไปข้างหน้าโฟกัสกับตัวเองเพราะตัวแกเองอ่ะมันคือ